โห เหมือนฉันตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยอะ perfect มากค่ะ
หุ่นยนต์รุ่นนี้มีเครื่องช่วยรับฟังคำสั่ง แต่หุ่นยนต์จะจดจำเพียงคำสั่งเดียวจนกว่าจะครบสองชั่วโมงนะคะ ถึงจะสามารถเปลี่ยนแปลงคำสั่งได้ คุณพลอยต้องสั่งให้ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนด้วยค่ะ
ค่ะ
อ๋อแล้วก็หุ่นยนต์รุ่นนี้ไม่กันน้ำนะคะ ระวังอย่าให้โดนน้ำด้วยค่ะ ถ้าคุณพลอยเข้าใจแล้วเซ็นรับให้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปฉันคือเจ้านายของเธอ เธอต้องฟังคำสั่งของฉันทุกอย่าง รับทราบค่ะ ตามฉันมา นี่ เธอเห็นผู้ชายที่หน้าตาบ้านๆนั่งอยู่ตรงนั้นไหม ทำยังไงก็ได้ให้มันหลงรัก แล้วก็หลอกเอาเงินมันมาให้หมด เข้าใจไหมเออ แล้วก็อย่าลืม reset ระบบให้เป็นเสียงมนุษย์ แล้วก็เดินให้เหมือนมนุษย์ด้วยนะ รับทราบค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอาร์ม ได้เจอตัวจริงสักทีนะคะ
เออพอพอดีว่าผมไม่ใช่คนงามอะครับ ผมแค่มาจองโต๊ะให้เฉยๆ
เดี๋ยวฉันอธิบายให้คุณพลอยฟังเอง
<laughs> อ๋อครับ
เฮ้ย ชิบหายแล้ว เมื่อกี้ยังเป็นไทยบ้านอยู่เลยอะ แต่กลายเป็นเทพบุตรไปแล้ว เฮ้ย รู้เงี้ยไปหลอกเองดีกว่า เห็นจะต้องซื้อหุ่นยนต์มาหลอกเลยเสียเวลาจริงเลย
ได้เจอตัวจริงสักทีนะครับคุณพลอย
ไม่ใช่คุณ ผู้ชายคนนั้นต่างหาก
เออ ผมขอโทษนะครับ ที่ผมไม่เปิดหน้าจริงตั้งแต่แรก คือ ผมเป็นนักธุรกิจนะครับ ผู้หญิงที่เข้าหาผมเนี่ยก็เข้าหาเพราะเงินแล้วก็ชื่อเสียงของผม ไม่มีใครรักผมที่ตัวตนของผมจริงหรอกครับ ตั้งแต่ผมได้มาคุยกับคุณ ผมชอบคุณจริงๆนะครับคุณพลอย
ฉันไม่รู้จักคุณ ฉันรู้จักแต่ผู้ชายหน้าบ้านๆ เอ้า หืม ตายแล้ว แผนการเป็นเศรษฐีนีของฉันต้องล้มแน่ๆเลย ทำไงดีวะเนี่ย
เออ ไม่เป็นไรครับคุณพลอย งั้นเรามาทำความรู้จักกันใหม่ ผมชื่ออาร์มนะครับ ทำธุรกิจส่งออกทุเรียนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย คุณพลอยชอบทุเรียนไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ชอบค่ะ กลิ่นมันเหมือนอึ
<laughs> คุณพลอยตลกดีนะครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่ชอบเหมือนกัน ก็เพราะว่ามันเป็นธุรกิจ ผมก็เลยต้องทำนะครับ เพียงแค่ ผมเอามาแช่แข็งกลิ่นมันจะได้เบาๆลงหน่อย
ฉันเสียเวลากับคุณมามากเกินไปแล้ว
เออเดี๋ยวครับคุณพลอย นี่คุณพลอยโกรธผมเหรอครับ ที่ผมไม่เปิดหน้าจริงตั้งแต่แรกอะ ขอโทษนะครับ
คุณไม่ควรถึงเนื้อต้องตัวฉันตั้งแต่เดทแรก
เออ ขอโทษครับ ผมแค่อยากล้างคุณไว้เฉย
เฮ้ย นี่นี่เธอ
ค่ะคุณลูกค้า
เดี๋ยวเธอไปบอกผู้ชายคนนั้นนะ คนนั้นอะ
เฮ้ยนั่นมันคุณอาร์มนักธุรกิจหนุ่มหล่อไฟแรงที่มาแรงที่สุดในตอนนี้นี่คะ
โอ๊ยอย่าเพิ่งบ้าผู้ชายตอนนี้ได้ไหม ไปบอกให้เขาขยับรถให้ฉันหน่อย รถของเขาอะขวางรถฉันอยู่อะ
ได้ค่ะคุณลูกค้า ขอโทษนะคะคุณลูกค้าพอดีว่าคุณลูกค้าจอดรถขวางลูกค้าท่านอื่นอยู่นะคะรบกวนไปย้ายรถให้หน่อยนะคะ
ๆได้ครับ เดี๋ยวผมมานะครับ
น่าอิจฉาจังเลยนะคะ
นี่ ฉันขอสั่งให้เธอออกไปซะ รับคำสั่งใหม่ในอีกหนึ่งชั่วโมง เอ้ย เอาไงดีวะเนี่ยหุ่นยนต์บ้านี่
มีคนชัก ต้องโทรหาโรงพยาบาล
ถ้าเราฟังคำสั่งฉันตั้งแต่แรกอะก็ไม่ต้องเป็นแบบนี้หรอกนะ ไว้ค่อยซ่อมแล้วกัน ทางนี้ค่ะ
คุณพลอยครับ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ทำไมถึงย้ายโต๊ะล่ะครับ
อ่า พอดีว่า อืมมีคนบ้ามาโวยวายอะค่ะว่าจะนั่งโต๊ะนั้นให้ได้เลยฉันก็เลยย้ายมาโต๊ะนี้แทนนะคะ
อ๋อ ทำไมร้านนี้มีแต่คนแปลกๆนะครับ เมื่อกี้พนักงานบอกให้ผมไปย้ายรถ บอกว่ารถผมจอดขวางทางคนอื่นอยู่ แต่ พอผมไปถึงเนี่ย ก็มีแต่รถผมคนเดียว ให้ย้ายทำไมก็ไม่รู้
คุณคะรถพยาบาลกำลังมานะคะ อ้าว นี่ คุณไม่เป็นไรแล้วเหรอคะเมื่อกี้ยังชักแงกๆอยู่เลยอะ
นี่เธอจะบ้าเหรอเมาแดดปะเนี่ยเฮ้ยฉันแข็งแรงดีขนาดเนี้ยจะชักดิ้นชักงอได้ยังไง
คุณครับ ผมไม่รู้นะครับว่าคุณสับสนอะไรอะ แต่ตอนนี้คุณกำลังรบกวนเราสองคนอยู่นะครับ
ขอโทษค่ะ
คุณเนี่ย หล่อกว่าที่ฉันคิดอีกนะคะ
เออ คุณพลอยครับไหนคุณพลอยบอกว่า ไม่ชอบให้ถึงเนื้อถึงตัวไงครับ
เออ ปกติเราก็ คุยกันมากกว่าจับมืออยู่แล้วนี่คะ ฉันดีใจนะคะที่คุณเนี่ยไม่ใช่ผู้ชายหน้าบ้านๆคนนั้น
คุณพลอยดูแปลกๆไปนะครับ ไม่เหมือนคุณพลอยที่ผมเห็นเมื่อกี้
ทำไมทำไมหน้าเหมือนกันเลยอะ ผีหลอกไม่อยู่แล้วผีหลอกค่ะผีหลอกช่วยด้วย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
เออ คือว่า มันเป็นหุ่นยนต์ที่ฉันซื้อมาเองแหละ ก็คุณใช้โปรไฟล์คนอื่นมาหลอกฉันน่ะฉันไม่คิดนี่ว่าคุณจะเป็นคุณอาร์มนักธุรกิจร้อยล้านไม่งั้นน่ะ ฉันไม่ซื้อมันมาเจอคุณแทนฉันหรอก
ฮะ นี่หุ่นยนต์เหรอ
ใช่ แต่ว่าตอนนี้คุณได้คุยกับพลอยตัวจริงแล้วนะคะ
คุณก็เหมือนผู้หญิงคนอื่น ที่หลอกลวงผมเหมือนกัน คุณมองผมแต่รูปลักษณ์ภายนอกเงินทอง แล้วก็ชื่อเสียงของผมถึงขั้นซื้อหุ่นยนต์มาแทนตัวคุณได้เนี่ย พอคุณเห็นว่าผมดูดีกว่าในโปรไฟล์ที่คุณดู รีบแสดงตัวนะ อีผู้หญิงหลอกลวงไง
คุณก็โกหกฉันเหมือนกันนั่นแหละคุณใช้โปรไฟล์คนอื่นมาทดสอบฉันอะ
ขนาดผมทดสอบคุณเนี่ย คุณยังสรรหาวิธีมาหลอกลวงผมได้เลย ที่ผมบอกชอบคุณเมื่อกี้ ผมขอถอนคำพูด
คุณอามคุณอามเดี๋ยวก่อนสิคะ อี ชั่วทั้งเงินชั่วทั้งผู้ชายเลย แกทำลายชีวิตฉัน รับคำสั่งทำลายเจ้านาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามานะ